สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะ สิพามาเลาะนะจ๊ะ เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนานะจ๊ะ มาดูต้นแคนะจ๊ะ นี่จ้ะ แคนานะจ๊ะ สิมาเก็บดอกแคกันเด้อพี่น้องเด้อ จักสิได้หรือบ่ได้ล่ะ เบิ่งนะ ต้นมัน มันสิมีให้เฮาเก็บอยู่บ่ นะพี่น้อง เฮามาเก็บดอก พาพี่น้องมาเก็บดอกแคนะจ๊ะ นี่จ้ะ แคนะจ๊ะ แค นี่ แค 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 ผู้ใดกินเป็นแน่พี่น้อง ล้ม พาเข้าป่าเข้าดงเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บดอกแคกันมื้อนี้ พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เอาไปเฮ็ดเมนูก็เอาไปกินกับแจ่วกับจุนะพี่น้องเนาะ เอาไปยัดอั่ว ลวกกินกับป่นปูป่นปลา แม่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บดอกแคนข่อย ข่อยก็ได้ ทางไกลทางไกลนะ ไปเบิ่งดู มีแต่ดอกงาม แดดก็กำลังออกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ดอกแค ดอกแค พี่น้องเห็นบ่ ดอกมันอยู่เทิงต้นพุ้น พอมีได้ล่ะ แต่มันหัก อันนั้น มันบ่ค่อยหล่น เบิ่งพี่น้อง เบิ่งทางลงนาเฮานี่ ลงไปนี่แล้วกะ พุ้นนะ พุ้นนะ เถียงน้อยๆ พุ้นนะ อยู่กลางล้อมรอบด้วยต้นไม้พุ้นนะ พุ้นนะ นาเฮาเด้อนี่ โอ้ย อยู่นี่ ก็ไม้เพาะไม้ไผ่ มาหาผักหาหญ้า อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนมื้อนี้ เก็บผักติ้วพี่น้อง ผักติ้วอยู่นา เอามาใส่กินกับหยังดีล่ะ
เพื่อนๆ อยู่ทางใกล้ทางไกล ได้หยังกินข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลงเนาะ ช่วงนี้ฝนตก ก็เลยพาออกมาเบิ่ง เลาะเบิ่งว่ามีหยังออกให้พอได้กิน ได้ไปกินเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งยอดข่าเฮากำลังอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เอาไปกินกับแจ่วเนาะ เอาไปกินกับแจ่วกับจุ แจ่วบักพริกบักเผ็ด
ผักเฮาก็ได้ ได้ข่า ได้ผักติ้ว ได้ดอกแค ได้แค่นี้แหละ ไปเมือ บ่มีหยังเฮ็ด พามาย่องเลาะนาซื่อๆ